สวัสดีครับ วันนี้ผมมี 10 วิธีการขายกาแฟยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ ไปชมกันเลยครับ วิธีแรกนะครับนี่คือวางคอนเซปต์หรือรูปแบบของร้านนะครับ คือรูปแบบของร้านคอนเซปต์เป็นที่สำคัญมากนะครับกับการให้บริการ ถ้าได้ทำเลดีๆ มีผู้พกพล่านสัญจรไปมาตลอดเวลา นั่นแหละครับ ร้านกาแฟเป็นที่รู้จักและขายดีอย่างแน่ตลอดเวลาอย่างแน่นอนครับ เทคนิคที่2นะครับคือการดูแลร้านกาแฟของท่านให้โดดเด่นอยู่เสมอนะครับ ไม่นานความสำเร็จมาเยือนอย่างแน่นอน ไม่ว่าร้านไหนที่ดูแลร้านอย่างดี ไม่ว่าใครก็อยากเข้ามาใช้บริการ ทำให้ร้านกาแฟของคุณขายดีอย่างแน่นอนครับ เทคนิคที่3คือนะครับ คือการตรวจสอบคุณภาพของกาแฟอยู่เสมอนะครับ โดยการชงชิมเครื่องดื่มต่างๆเป็นประจำนะครับ ให้ความใส่ใจกับทุกรายละเอียดที่มีผลต่อรสชาติของเครื่องดื่มนะครับ สอบถามความคิดเห็นของลูกค้าอยู่เสมอ หากมีข้อผิดพลาดใดๆ เราจะได้สามารถแก้ไขได้ก่อนที่จะไปถึงลูกค้าท่านอื่นนะครับ เทคนิคที่4นะครับ คือการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานอยู่เสมอนะครับ อย่าลดต้นทุนโดยการใช้วัตถุดิบราคาต้นทุนต่ำ ซึ่งมีผลโดยตรงกับคุณภาพของเครื่องดื่ม ถ้าลูกค้าบ่นคุณจะทราบถึงบางคนที่ไม่บ่น แต่เขาก็ไม่อาจกลับมาใช้บริการร้านคุณอีกเลยเช่นกันนะครับ เทคนิคที่5นะครับ คือการทำโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขายอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะทำคูปองส่วนลดซื้อ1แถม1หรือลดราคาจากราคาปกติให้ถูกลง เพื่อให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการได้เร็วขึ้น หรือชวนเพื่อนมาทานมากขึ้น อย่าลืมกันว่าใครๆก็ชอบของฟรี ไปดูเทคนิคต่อไปนะครับ คือเทคนิคที่6นะครับ คือมองหาช่องทางการขายอยู่ตลอดอยู่เสมอนะครับ เพราะสมัยนี้เทคโนโลยีผ่านเร็วนะครับ โดยการผ่านโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ทำให้คนรู้จักกันมากขึ้น และได้อัปเดตร้านหรือรสชาติใหม่อยู่ตลอดเวลา แถมสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคต่อไปนะครับ คือเทคนิคที่7นะครับ คือการเอาใจใส่นะครับ และทำความสะอาดของร้านอยู่เสมอ ปรับร้านให้ทันสมัยให้ดูน่าสนใจ อย่าทิ้งร้านไว้กับพนักงานดูแลโดยเด็ดขาดนะครับ โดยไม่เคยเข้ามาร้านเลย ถ้าคุณเอาใจใส่ร้านกาแฟของคุณ ร้านกาแฟของคุณจะตอบแทนคุณด้วยรายได้ที่อย่างน่าพอใจอย่างแน่นอนครับ เทคนิคที่ 8 นะครับ คือการรักในการบริการนะครับ การให้บริการกับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าใคร มีลูกค้า มากขึ้น ทางร้านจะรู้สึกว่าขายดี การ รอยยิ้มเป็นสิ่งสำคัญทำให้ใครต่อใครที่ผ่านเข้ามาชิมกาแฟของท่าน ต้องรับบริการที่ดี ใครๆก็อยากได้ใช้บริการที่ดีจริงไหมครับ เทคนิคต่อไปครับ ลูกค้าคือใครนะครับ ลูกค้าคือผู้ที่เข้ามาใช้บริการกับทางร้านเราต้องสุภาพและเรียบร้อยอย่างต่อลูกค้านะครับ ลูกค้าจะได้รับประทับใจในการบริการทำให้ลูกค้ามาใช้บริการอย่างเรื่อยๆนะครับ และเทคนิคสุดท้ายนะครับ คือเทคนิคที่ 10 นะครับ คือ เป็นที่สำคัญมากคือการรู้จักเก็บรู้จักประหยัดเงินเพื่อใช้ในอนาคตอย่างต่อไปได้อย่างสบายนะครับ เพียงแค่คุณทำ10 ข้อนี้ได้ คุณก็อาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้านในอนาคตได้อย่างง่ายดายเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ